มาทำอาหนูทำไมอ่ะ
ไป
ปิง
ไปเฮ้ยมันหิว
อ้าว
Dancing's what makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of
โอเคทุกคนครับคลิปนี้จะเป็นการรวมตัวของตัวละครในดาบพิฆาตอสูรทั้งหมด5ตัวละครด้วยกันนะครับก็จะมีตัวหลัก4ตัวแล้วก็จะมีคนที่ดูโรงเตี๊ยมของนางเอกอยู่อีก1ตัวนะครับก็คืออาริสนั่นเองก็จะมีด้านซ้ายสุดจะเล่นเป็นอาริสนะครับคนที่อยู่ในโรงเตี๊ยมที่เป็นเด็กฝึกงานเด็กอะไรนั่นแหละนะครับแล้วก็แบ็คคุงนะครับนี่ให้น้องมาช่วยเล่นด้วยนะครับเพราะว่าน้องมี skin ทันจิโร่ที่สุ่มไปทั้งหมด 5,000 คูปองนะครับ
ไม่ใช่ทันเจโร่เซเซ
เฮ้ย เซนอิสึ 5,000 คูปองส่วนผมจะเล่นเป็นทันจิโร่คามาโดะนะครับแล้วก็หมูป่านะครับอะคาเดมี่เอ้ยไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะอิโนซึเกะนะครับปาน
อิโนสุเกะ
อันยาว
ป่านะครับ ใครจะไปเลนไหนผมต้องไปเลนไหนครับ
ผม carry ให้
พี่อะ
พี่ก็ carry กับผม
เฮ้ยคนดังจะมาขายค่ะบอกยาก
ไอ้คนดังจะมาขายครับว่าพี่ยาเอฟตีครับ
โดนจับจ้องอีกแล้ว
พี่เวทป่าพี่เวทป่า
โดนจับจ้องอีกแล้ว CMC MC อะไรอย่ามายุ่งอย่ามาตีผมปล่อยผมไปเวลามีคนพิมพ์มาอย่างนี้ชีวิตผมไม่เคยสงบสุขครับผมโดนจับตาแอบไว้ก่อนดีนะครับ
มาทำอาหนูทำไมอ่ะ
ไป
ปิง
ไปเฮ้ยมันหิว
อ้าวป้อมเอาไปเด็กไอ้ พิมพ์ไม่ไหวแล้วนะครับ
เดี๋ยวได้สื่อโลปีกแล้ว
กินซิ่งกินซิ่งกิน
เอาเอลสูอีก
กินซิ่งเม็ดเดียวกิน
เฮ้ย
ช่วยไม่ได้ไม่มีอะไรช่วยอ่ะ
หมูไอ้เหี้ยหมูโดดตรงที่เดิม
รอดรอด
คองมังกรช่วยด้วยลูก
มีแต่คนแหกปากโวยวายว่ะ
นี่แหละที่อยู่ในป่ามานานสัตว์ป่าย่อมช่วยเรา
ทันจิโร่กำลังไป อดทน
อ่าตาย
เอาไว้
โอ้ยอยากไปช่วยเหมือนกันแต่ไปไม่ได้
มึง ตาย
มาแล้ว อูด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 
ตาย ตายตาย ตาย
เข้าเปล่าต้องเข้า
พร้อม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 บนพร้อม
เข้านะ
พร้อมก็เอาพร้อมก็เอา
บนพร้อมมาก
เอาไหมเอาไหม
โอเคอติแล้วอติแล้ว
เอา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 
ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะ
ยังไงดียังไงดียังไงดี
มันจะบินเปล่า
มันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวมันไม่โฟเลย
<laughs> กลัว
โอเค
รู้หน้าว่าขำไม่อยากไม่ได้ขำเลยขำให้ก็ได้
มาช่วยผมเอามังกรไอเอาคองหน่อย
ไม่ว่าง
ได้เดี๋ยวไป
โอ้ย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 ทำกันได้ลงคอได้คาเฟนี่
ผมเองพี่ผมเองพี่
ตาต้ามันจะบินใส่หนูอีกแล้ว
มันทำพี่ใช่ไหมมันทำพี่ผมใช่ไหม
มันบินไม่ขึ้นมันบินไม่ขึ้น
เอามัน ให้โล
ปล่อยมันไปเถอะ
อุ้ยมูหลาดมา
เอา
มูหลาดมามูหลาดมามูหลาดตุกมูหลาด
แหมดูเลือดอาก่อนไหมล่ะ มันกุ้มกิ่มขนาดนี้
อาเราสู้ดิมันรังแกหนูนะ
โอ้มันจะเอาชีวิตพี่เว้ยมันจะเอาชีวิตพี่แต่มันไม่รู้ว่าแบบคนปกป้องพี่เยอะแค่ไหน มันตายเอง
เอง
เฮ้ยไอ้
เนซึโกะ
เนซุโกะจางแปะ
น้ำลายยืด
ไม่ไหว
คืออะไรอ่ะ
หมาน้ำลายยืด
อ๋อหมาขี้เลือด
เอาหมาขี้เลือด
โอ้ย
บูลลี่นะ
<laughs>
ตายซะ
เฮ้ยมาแล้ว
มันบิน
อะ ยังไม่อยู่เลย หุ้ย
<laughs> บินจะบิน
อ้าวว่าไง
เอา
เซนอีซื้อจะอีเดอร์เกียร์กันละ
เจอสื่อกำลังอติใส่มาเลยมาตายแล้วเหรอ
ปังเดียวจบ บินไม่ตาย
ไม่เจ็บ
เฮ้ยบูใครอ่ะขอนะ
อะไรวะเนี่ยสองอันติ พี่แพ้มันเจ็บตั้งแต่กะโอ้แย่ว่ะ
โอ้ my god เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงเริ่มยิ้มมุมปาก
เริ่มเป็น
ไป
โอ้โห
แค่นั้นแหละดักรอเลย
โอ้ได้สุดๆแค่นี้ที่เหลือฝากด้วย
มันเดินยิงได้พี่ระวัง
เซนอิสึนี่ทันเดอร์ไลติงเดอะทันเดอร์
อันเดิน
ท่านเดอะ
อูดอูด
อูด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 
ไอ้โบ กูจะได้คิวอยู่แล้ว
เออ
ครับผม
โอ้ ตีมาอย่างนานมันอติใส่ทีเดียวแตก
นั่นไงได้เอาแน่พูมเขาโดดติดผมก็ด้วย
โอ้โห39นี่ยังไม่หนักพออีกเหรอวะ ดักเงาได้อีกอ่ะ
ดักเงาเลยโดด อุ้ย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 
บอกเอาหนักๆพี่ยาจัดให้พี่ยาจัดให้
ตายหนูตาย
พี่ยาจัดให้
หนักขอหนักๆอะ
ตายตายหนึ่งโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอหนักๆใช่ไหม
กิ๊ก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 
เลย
ผมได้เรียนรู้ถึงอาวุธใหม่ที่เรียกว่าปืนพี่
บอกแล้ว เราไม่ได้อยู่ในยุคที่ใช้ดาบแล้วตอนนี้มันมีปืนอารมณ์แบบทันจิโร่กำลังคุยกับมูซันแกงอย่างนั้นหรือปัง
คลิปหาย
ตอนนี้แบบ
มันมาอีกแล้วโอ้เป็นสิทธิ์แล้วแม่งลำบาก
เป็นทันจิโร่ก็ลำบากเหมือนกัน
วิ
หน้าที่พ่อ
เดี๋ยวเอาของแก้ให้อะไรวะ
เนี่ยตรงเนี้ยพี่ตรง ก่อขอบแกอะไรล่ะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เนี่ย
ต้องแยกดันพี่อะ
เชี่ยม
ผมเอาได้หมดเลยเนี่ยเขาบางมากอะ
โอ้เคลียร์ยังไงวะน่ะ
เคคลิปเลยมังกร ผมเอาได้หมดเลยอะถ้ามันอยู่ตัวเดียวอะ
เอาแล้วเอาแล้วแล้วทันจิโร่กูไปแล้ว
ไปพร้อมกับน้องสาวของเขา
ไปพรุ่งนี้มี
มันบินมันบิน
โอ้ยอยากเข้าแต่ว่ามีวอร์ด
โอ้พลาดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฝากด้วยหมูป่าโคตรแรงกูพูดแค่นี้เลย
สวยหมูป่าสวย
เอาถูโอ้แทงทีละตัว
สวยหมูป่าสวยอะไรวะนะ
มีก่อเกิด
แทงแบบนี้
ปัง เราแบบดิจิตอล
หมูป่าอะคาเดเมียว่ะ
หมูคลั่ง
อูดอูด
มันแรงยังวะ skill มันอะ
มันไม่ได้แรงหรอกพี่พี่ดูตัวเขาดิ
บางเลย
มีแทงก็ทำอะไรไม่ได้อะ
พี่อย่าลองให้มันอัปเกรดไอ้นี่ให้ดิพี่ดาบพี่อะเอาหินมาทุบทุบทุบ
โดนด่าตายหา
อ๋อโดนตัน
ปิดตำนาน
หุยก็ตายเลือดมันจี
แล้วผมต้องออกอะไรวะเนี่ย
เอาเกม
โอ้ พูดแบบนี้นะอมตะเหรองั้นออกกันเวทดีกว่าดูเหมือนเขาจะเวทเยอะเป็นพิเศษสามเลแล้วพี่สามเลแล้วเอาไงเอาไง
นะ
ปล่อยมันกันปล่อยมันกัน
โอ้ปล่อยไปแล้ว
งูเห่าหางหูพอดี
ไม่กันนะกันไม่อยู่แล้วนะอันนี้ไปแล้วนะ
ปล่อยใช่ไหมปล่อย
ไม่เหลือแล้วปง
ไป
ระเบิดปิโกก็ครันช์
เป็นโกโก้ขัน หิวข้าวไม่ไหวแล้ว
เริ่มต้นที่ 9 บาท
เริ่มต้นที่ครับบัตรจับเสียอะไร
จบที่ 5,000
จบที่ 5,000
<laughs>
พูดแล้วเจ็บใจ
ย้ำอีกครั้งว่า5,000เยอะที่สุดของทุกคนที่ถูกมา
หมูป่าครับโอเคทุกคนครับสำหรับการรวมตัวของ ตัวละครในดาบพิฆาตอสูรก็เรียบร้อยครับ ก็ใน EP ต่อไปจะเป็นอะไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากช่องน้องแบ็คด้วยนะครับก็หลังๆเห็นมาทำ ROV เยอะอยู่ แล้วก็มีพวกอะไรนะพี่เห็นเล่นนี่
ใช่ใช่
บล็อกเดียววันบล็อก
ไปครับ
ไมครับนะครับก็ไปดูกันเยอะๆนะทุกคน
วันบล็อก
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ